มีหลักธรรมะ ที่จะนำมาบอกกล่าวกัน นะ ในเวลานี้เป็น หลักธรรมะที่ พระบรมศาสดาได้ตรัส เอาไว้ในเรื่องของ มิตรแท้ และก็มิตรเทียม นะวันนี้เราจะได้ทราบว่า บุคคลที่เราคบอยู่เนี่ย ใครคือมิตรแท้ ใครคือมิตรเทียม นะ ตอนนี้ไปดูสิ่งที่เรียกว่ามิตรเทียมก่อน มิตรเทียมมี ประเภทอะไรบ้าง นะพระองค์ตรัสว่า คนสี่จำพวกเหล่านี้ นะก็คือคนปอกลอก นะ คนดีแต่พูด คนหัวประจบ คนชักชวนไปในทางฉิบหาย นะพึงทราบว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่มิตร เป็นแค่คนเทียมมิตรนะหรือว่ามิตรเทียม นะ ตอนนี้ในสี่ ประเภทนี้ยังแยกออกเป็นอีกสี่ ลักษณะ นะก็คือหนึ่งคนปอกลอก นะพึงทราบว่าไม่ใช่มิตรเป็นแค่คนเทียมมิตรโดยสี่สถานสถานะสี่ก็คือ นะ เป็นคนคิด เอาแต่ได้ฝ่ายเดียว นะ เนี่ย บุคคลประเภทนี้ เป็นคนปอกลอก นะของตัวเองไม่ให้เสีย แต่ของเพื่อนเนี่ยอยากจะได้นะอยากจะนำเข้ามานะ ประเภทที่สองเสียให้น้อย แต่คิดเอาให้มากแสดงว่า อะไรก็ตามที่เราเสียออกไปเนี่ยปริมาณน้อยแต่เวลาจะนำเข้ามาเนี่ย ต้องการเยอะๆคิดจะเอาเยอะๆนะ ประเภทที่สามไม่รับทำกิจของเพื่อนในยามที่มีภัยเวลาเพื่อนมีเหตุมีภัยมีธุระ จะขอความช่วยเหลือให้เราไปทำเนี่ยเราจะไม่ค่อยรับทำในสิ่งที่เพื่อนขอร้อง ประเภทที่สี่คบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตน คือถ้าไม่มีประโยชน์สำหรับตน เราจะไม่คบเพื่อน ไม่คบเนี่ยนี่คนปอกลอก ดังนั้นให้ทราบว่า มิตรที่เป็นคนปอกลอก เนี่ย มีลักษณะสี่ นะสถานะอย่างอย่างนี้นะ ประเภทที่สองคนดีแต่พูด นะคนดีแต่พูดพึงทราบว่าเป็น มิตรเทียมไม่ใช่มิตรแท้โดยสี่สถานะ นะ ประเภทที่หนึ่ง นะเก็บเอาของล่วงมาแล้วมาปราศัยหมายความว่าสิ่งที่เป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วเนี่ย นะเอามาพูด นะประเภทที่สอง อ้างเอาของที่ยังมาไม่ถึงมาปราศัย นะหมายถึงว่า สิ่งอะไรก็ตามที่ยังไม่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่อยู่ในอนาคต ชอบเอามาพูด นะ ประเภทที่สามสงเคราะห์ด้วยสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าเวลาเพื่อนมีปัญหาหรือเกิดความเดือดร้อนก็จะช่วยเหลือในสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้ นะ และประเภทที่สี่ เมื่อกิจเกิดขึ้น แสดงความขัดข้องออกปากพึ่งพาไม่ได้ อย่างนี้แหละคือ คนดีแต่พูดนะพึงทราบว่าไม่ใช่มิตรแท้เป็นมิตรเทียม นะ ประเภทที่สาม คนหัวประจบ นะ คนหัวประจบพึงทราบว่าเป็นมิตรเทียมไม่ใช่มิตรแท้โดยสี่สถานะ ประเภทที่หนึ่งนะตามใจเพื่อนให้ทำความชั่วนะว่าเพื่อนทำชั่วก็คล้อยตามไม่มีการทัดทานไม่มีการห้ามปราม นะประเภทที่สองตามใจเพื่อนให้ทำความดีนะจะทำดีก็คล้อยตามนะจะดีอย่างไร ก็คล้อยตาม ประเภทที่สาม ต่อหน้าสรรเสริญ นะ ประเภทที่สี่ลับหลังนินทาเนี่ยประเภทเนี่ย คนหัวประจบอย่างเนี้ยพึงทราบว่าไม่ใช่มิตรเป็นแค่คนเทียมมิตรหรือมิตรเทียม นะ ประเภทที่สี่ คนชักชวนในทางให้ฉิบหาย อย่างนี้ทราบว่าเป็นมิตรเทียมไม่ใช่มิตรแท้ นะ ชักชวนให้ดื่มสุรา น้ำเมาเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นะประการที่สองชักชวนให้เที่ยวในตามตรอกซอกซอยในเวลากลางค่ำกลางคืน ประเภทที่สามชักชวนให้ดูการละเล่นการมโหรสพ ประเภทที่สี่ชักชวนให้เล่นการพนันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อย่างนี้แหละ พึงทราบว่า เป็นคนชักชวนในทางให้ฉิบหาย เป็นมิตรเทียมไม่ใช่มิตรแท้ นะ ตอนนี้เมื่อเรารู้จักคำว่ามิตรเทียมกันแล้วเนี่ย ก็มารู้จักสิ่งที่เรียกว่ามิตรแท้กันบ้าง นะมิตรแท้ แบ่งออกเป็นสี่ประเภทเหมือนกัน นะ ก็คือมิตรแท้ประเภทที่หนึ่งนะ มิตรมีอุปการะ ประเภทที่สองมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข มิตรประเภทที่สามมิตรแนะนำประโยชน์ นะมิตรที่สี่ นะ มิตรมีความรักใคร่ นะสี่ประการนี้แหละให้ทราบว่าเป็น มิตรแท้ ไม่ใช่มิตรเทียม นะ ตอนนี้มิตร มีอุปการะ นะยังแยกออกมาเป็นสี่สถานะ นะก็คือประเภทที่หนึ่ง รักษาเพื่อนผู้ประมาทแล้วนะนะเพื่อนผู้มีความประมาทแล้วก็นะ ประคองรักษาไว้นะ สองรักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาท นะก็คือรักษาทรัพย์ของเพื่อนผู้มีความประมาทอยู่ นะ สามเมื่อมีภัย เป็นที่ตั้ง พำนักได้ หมายความว่าเมื่อเพื่อนมีภัยก็ มีที่พำนักได้พึ่งพาได้ ประเภทที่สี่ เมื่อกิจที่จำเป็นจะต้องทำ เพิ่มทรัพย์ให้สองเท่าหมายถึงว่าเมื่อมีธุระ เพื่อนขอร้องมาขอออกปากมาในเรื่องทรัพย์สินต่างๆนะ ก็จะให้มากกว่าที่ขอ นี่แหละมิตรมีอุปการะพึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสี่ประการอย่างนี้ ประเภทที่สองมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข ให้พึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสี่สถานะ ได้แก่หนึ่ง บอกความลับของตนแก่เพื่อนนะความลับของเราเนี่ย บอกกับเพื่อนทั้งหมดไม่ปิดบัง สองปิดความลับของเพื่อนเพราะนั้นเวลาเพื่อนมีความลับอะไรนะเราจะช่วยปกปิดเอาไว้ นะ สามไม่ละทิ้งในเหตุอันตรายเมื่อมีเหตุอันตรายปรากฏกับเพื่อนก็จะไม่ละทิ้งไปนะ สี่แม้ชีวิตก็อาจสละได้เพื่อประโยชน์แก่เพื่อนได้ เนี่ยมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุขพึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสี่สถานะอย่างนี้ นะ สามมิตรแนะประโยชน์ นะมิตรแนะประโยชน์พึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสี่สถานะได้แก่หนึ่งห้ามเพื่อนจากความชั่ว เพื่อนจะทำชั่วเนี่ยก็ห้ามปรามทัดทานเอาไว้ ให้ตั้งอยู่ในความดีและแนะนำให้เพื่อนนะตั้งอยู่ในความดี สามให้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟังนะสิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะก็ ให้เพื่อนได้ฟังนะนำมาให้เพื่อนฟัง สี่บอกทางสวรรค์นะหมายความว่าบอกทางที่จะไปสุคติโลกสวรรค์นะให้กับเพื่อน เนี่ยมิตรแนะประโยชน์พึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสี่สถานะดังนี้ ประการที่สี่มิตรมีความรักใคร่ นะมิตรมีความรักใคร่พึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสี่สถานะคือ หนึ่งไม่ยินดีด้วยความเสื่อมของเพื่อนหมายความว่าเพื่อนเวลาเพื่อนเสื่อม ไม่ว่าจะเสื่อมทางยศเสื่อมทางทรัพย์ นะหรือมีความเสื่อมในทางใดก็ตามเราก็ไม่ยินดีกับความเสื่อมของเพื่อน สองยินดีด้วยความเจริญของเพื่อนคือมีมุทิตาจิตนะเมื่อเพื่อนมีความสำเร็จมีความเจริญเราก็ยินดีกับเพื่อน สามห้ามคนที่กล่าวโทษเพื่อนหมายความว่าถ้ามีบุคคลหนึ่งบุคคลใดมากล่าวโทษเพื่อนเราจะออกรับแทนจะช่วยแก้ต่างให้และจะช่วยห้ามปราม และสี่สรรเสริญคนที่สรรเสริญเพื่อน หมายความว่าใครจะมาสรรเสริญเพื่อนเนี่ย เราจะยินดีกับเขา นะ มิตรมีความรักใคร่พึงทราบว่าเป็นมิตรแท้โดยสี่สถานะ ดังนี้ นะตอนนี้เราจะได้ทราบแล้วว่าอะไรคือ มิตรเทียม อะไรคือ มิตรแท้นะเพราะฉะนั้นเราจะได้นำไปนะนำไปวัดสอบ ไปวิเคราะห์ดูว่าบุคคลใดก็ตามที่เราคบอยู่ทุกวันนี้ บุคคลใดเป็นมิตรแท้หรือมิตรเทียมโดยเอาอาศัยสิ่งที่พระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้นี้ไป พิสูจน์ ไปวัดสอบกับบุคคลเหล่านั้น นะ และที่สำคัญที่สุดกว่านั้นก็คือการที่เราจะไปวัดใครว่าเป็นมิตรแท้หรือมิตรเทียม ตัวของเราเองก็ต้องทราบว่าเราอยู่ในสถานะมิตรแท้หรือมิตรเทียมด้วยกันเช่นกัน นะ นี่คือพระสูตรที่มีประโยชน์นะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามพระสูตรที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญให้กดติดตามด้วยครับ